สวัสดีครับเชฟโจครับ วันนี้จะมาแชร์สูตรลับการทำซอฟต์คุกกี้ที่มีเนื้อบางแต่ว่านุ่มหนึบ โดยจะทำให้คุกกี้มีขนาดใหญ่ และแต่งหน้าด้วยท็อปปิ้งต่างๆ เหมือนพิซซ่า ถ้าชอบทานซอฟต์คุกกี้ต้องไม่พลาดเมนูนี้นะครับ เป็นคุกกี้ที่เนื้อนุ่มฉ่ำแต่ไม่แฉะ จะมีเทคนิคเคล็ดลับยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ เริ่มจากทำโดคุกกี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเชฟจะทำเป็นสูตรซอฟต์คุกกี้แบบง่าย ก็คือเพียงแค่ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน เริ่มจากเนยนะครับ อันนี้เชฟใช้เป็นเนยเค็มนะครับ พักไว้ที่อุณหภูมิห้องจนมันนิ่มแล้ว ผสมเนยกับน้ำตาลทรายแดงสำหรับ Bakery มิตรผล จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันครับ ตามด้วยไข่ไก่ครึ่งฟองครับ วันนี้ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะ อันนี้เชฟผสมกลิ่นวานิลลาไปเรียบร้อยแล้ว คนผสมให้เข้ากันครับ ตามด้วยน้ำเชื่อมเข้มข้น สูตรดั้งเดิมมิตรผล หลายคนคงมีคำถามใช่ไหมครับว่าใส่น้ำเชื่อมมิตรผลในสูตรแล้วช่วยให้ขนมมีรสชาติดีขึ้นได้ยังไงคำตอบคือปกติน้ำเชื่อมที่เราต้มเคี่ยวเอง หรือว่าน้ำตาลทรายส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีเป็นโมเลกุลคู่นะครับ แต่ว่าน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมมิตรผลเนี่ยมีความสมดุลระหว่างโมเลกุลคู่แล้วก็โมเลกุลเดี่ยวทำให้ไม่หวานโดดเหมือนน้ำตาลทรายทั่วไป ขนมจึงอร่อยกลมกล่อมอย่างลงตัว ตอนผสมโดคุกกี้เนี่ยน้ำตาลเขาก็จะกระจายตัวได้ไวขึ้นด้วย ไม่ต้องพักแป้งนาน แล้วเนื้อขนมก็นุ่มขึ้นจากของเหลวที่เพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่าไม่แฉะเหมือนใส่นมนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำเชื่อมเข้มข้นแบบ invert sugar จึงช่วยให้แป้งอุ้มน้ำได้ดีขึ้น ส่งเสริมให้เนื้อคุกกี้เนี่ยมีความนุ่มหนึบ แล้วก็อบออกมาแล้วสีสวยได้เร็วยิ่งขึ้นด้วย จากนั้นก็ตามด้วยแป้งครับผม แป้งที่ผสมผงฟูและก็เบกกิ้งโซดาไว้แล้ว ผสมคนให้เข้ากันแค่นั้นเอง เมื่อเข้ากันประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เติมช็อกโกแลตชิพหรือว่าช็อกโกแลต หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เชฟใช้เป็นช็อกโกแลต หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะได้รสชาติเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมนะครับ ไม่หวานเกินไป เพียงแค่แป๊บเดียวนะครับ เราก็ได้โดคุกกี้ที่มีความเนียนแบบนี้เลย จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเชฟก็จะพักส่วนผสมส่วนนี้นะครับผมในตู้เย็นประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ระหว่างนี้เราก็วอร์มเตาไว้ได้เลยนะครับ ที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา ไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลม ตอนนี้เชฟก็วอร์มเตาอบไว้ได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะนำคุกกี้มาใส่พิมพ์เค้กกัน ตรงนี้เนี่ยเชฟใช้เป็นพิมพ์ถอดก้นแบบนี้นะ อันนี้ก็คือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เก้า นิ้ว หรือว่าประมาณ สาม ปอนด์นะครับ เชฟจะเอาก้นออก แล้วก็ใส่โดคุกกี้ของเราลงไปได้เลย จากนั้นก็ใช้ช้อนเกลี่ยให้มันแบนลง ใครอยากทำหนาหรืออยากทำบางกว่านี้ก็แล้วแต่เราสะดวกนะครับหน้าไม่เรียบไม่เป็นไรนะครับผมเราไม่ต้องสนใจหน้าไม่เรียบแต่ว่าเราเอาความสม่ำเสมอให้มันหนา พอๆกันทั้งชิ้นนะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเชฟก็จะนำเข้าเตาอบนะครับที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลม ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เสร็จแล้วเรากลับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้คุกกี้แบบไหนกัน ตอนนี้ก็อบคุกกี้สุกเรียบร้อยแล้วนะครับเชฟใช้เวลาประมาณ สิบแปด นาทีก็ได้คุกกี้ที่มีสีสวยแบบนี้เลยซึ่งตรงนี้แล้วแต่เตานะครับหรือว่าแล้วแต่ความชอบชอบเนื้อคุกกี้แบบไหนก็สามารถปรับเวลาได้นะครับผมตั้งแต่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ได้หมดเลยนะครับถ้าเกิดอบเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะประมาณ สิบห้า นาทีก็ได้แล้วครับผมแต่ถ้าเกิดชิ้นใหญ่แบบเนี้ยก็คือประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีเนื้อเขาก็จะนุ่มตรงกลางแล้วก็ผิวด้านนอกเขาก็จะกรอบแล้วก็มีสีสวยแบบนี้เลยตอนนี้ก็เดี๋ยวพักให้เย็นสนิทก่อนนะครับค่อยนำออกจากพิมพ์แล้วเรามาแต่งหน้าเป็นคุกกี้พิซซ่ากันครับ ตอนนี้เราก็พักคุกกี้จนเย็นสนิทแล้วนะครับแล้วเชฟก็ย้ายลงมาที่เค้กบอร์ดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาตกแต่งหน้าตากันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเชฟจะใช้เป็นช็อกโกแลต ดาร์กช็อกโกแลตนะครับผมละลายบนอ่างน้ำร้อนหรือว่าไมโครเวฟก็ได้ทาไปที่ด้านหน้ามันเลยแบบนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราชอบนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากทานแบบนี้แค่นี้ก็ได้เหมือนกันแค่นี้ก็คืออร่อยแล้วแต่ว่าอันนี้เราอยากจะเพิ่มลูกเล่นของมันนะครับเราจะตกแต่งหน้าตามัน ให้เป็นลักษณะคล้ายๆกับพิซซ่าเลย หรือว่าใครไม่ชอบดาร์กช็อกโกแลตก็เปลี่ยนเป็นช็อกโกแลตอื่นๆได้นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะตัด ประมาณหกชิ้น จากนั้นเราก็จะมาแต่งหน้าตามันนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เราชอบได้เลยก็คืออยากใส่อะไรก็ใส่นะครับตรงนี้เนี่ยเชฟจะใส่เป็น มัชเมลโล่ ถ้าใครทำขายตรงนี้ใส่ถุงมือนะ อันนี้เชฟจะแต่งเป็นหกหน้าเลยนะครับหรือว่าเราจะโรยทั้งหมดทีเดียวก็ได้เราค่อยตัดทีเดียวก็ได้ ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมการแต่งหน้าก็คือแล้วแต่จินตนาการของเราได้เลยเดี๋ยวเชฟจะพักส่วนนี้ไว้ในตู้เย็นสักครู่หนึ่งนะครับให้ช็อกโกแลตที่ด้านบนเนี่ยเขาเซ็ตตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันแล้วเดี๋ยวเชฟจะลองชิมแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับตอนนี้เชฟก็เอาไปแช่เย็นสักครู่หนึ่งนะครับดูเนื้อคุกกี้ด้านในสิครับ เนื้อเขาต่างจากสูตรน้ำตาลทรายปกติมาก ไม่หวานโดดยิ่งเอาไปแช่เย็นยิ่งอร่อยเนื้อคุกกี้เขาก็จะชุ่มฉ่ำนะครับแล้วก็เนื้อนุ่มหนึบไม่แข็งกระด้างไม่ฝืดคอนี่แหละครับซอฟต์คุกกี้ที่แท้จริง สูตรนี้ห้ามพลาดอยากให้ทุกคนได้ลองชิมครับน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมมิตรผลส่วนผสมที่ช่วยยกระดับ Bakery ในทุกด้าน หวานกลมกล่อมได้มาตรฐานรสชาติอร่อยกว่าได้เนื้อสัมผัสดีกว่าและอบออกมาได้สีขนมที่สวยกว่าด้วยต่อไปจะเป็นเมนูอะไรอย่าลืมติดตามกันต่อนะครับ